เส้นทางขึ้นบ้านห้วยโทน คือเส้นทางที่จะทำให้เราตกหลุมรักธรรมชาติอีกครั้ง ตลอดทางเต็มไปด้วยวิวภูเขาที่เขียวไล่ระดับสีอย่างอลังการ สองข้างทางมีนาขั้นบันไดทอดยาวให้เราได้ชมความงามตลอดเส้นทาง และวันนี้เราโชคดีที่ได้เห็นชาวเขากำลังเกี่ยวข้าวบนดอย วิถีชีวิตเรียบง่ายที่อบอุ่นจนเราต้องหยุดมอง ระหว่างทางยังได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆ คอไปกับสายลม การเดินทางเราเริ่มจากหมู่บ้านสปัน เราเช่ารถกระบะของชาวบ้านเพื่อมุ่งหน้าไปสู่ยอดดอยห้วยโทนบนหุบเขา
ไปแล้วอ๋อมันไปทางนี้เนี่ย
ว่าเขาจะใช้ให้
เส้นทางคดเคี้ยวแต่เต็มไปด้วยวิวภูเขาสุดอลังการ
เออ
มองไปทางไหนก็เจอความเขียวขจีของป่าและทุ่งนา
โอ้ กูไทยกับบ่ไทยหรอบ่เนี่ย
แต่วิวทางนี้สวย
ครับครับ
อันนี้แล้วก็คาเฟ่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้านห้วยหมีครับ
ครับ
ครับ
ระหว่างทางจุดแรกที่เราจะหยุดพักรถ เราก็ยังเห็นชาวเขากำลังเกี่ยวข้าวดอยด้วยรอยยิ้ม วิถีชีวิตที่เรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความสุขเล็กๆ ของผู้คนบนดอยสูง
ครับนี่
เจ้านี่แต่ อันนี้มันจ้างมาเกี่ยวเขาได้เหรอบ่หัวพันหยัง
บ่หัวพันหยังบ่
เจ้า
เขาจ้างมาเกี่ยว
เขาจ้างมา
แต่ข้าวมันอ้วนข้าวภูเขานะ
ถึงยอดดอยแล้วอย่าลืมแวะจิบกาแฟหอมๆ ที่ร้านกาแฟบ้านนาคาเฟ่นั่งมองวิวทุ่งนาบันไดที่เหลืองอล่ามทอดยาวลงไป ถึงเชิงเขามองวิถีชีวิตของชาวเขาที่กำลังเกี่ยวข้าวด้วยความมีเสน่ห์ของวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ที่จะทำให้ที่นี่น่าหลงใหลไม่รู้ลืม และตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ 2 ที่อยากจะพาทุกคนมาแวะถ่ายรูปกันค่ะ นั่นก็คือนาขั้นบันไดห้วยโทน ที่นี่เป็นอีกหนึ่งในมุมสวยๆที่สุดของเส้นทางขึ้นไปบ้านห้วยโทน
ตรงนี้มีธารน้ำไหลด้วยนะ ก็คือระหว่างทางที่เรานั่งรถมานะคะ ก็จะมีแบบธารน้ำไหลอยู่ตลอดวิวระหว่างทางสวยมาก เราพูดคำว่าสวยบ่อยมาก ตอนนี้เขาจอดพักลมกันรอให้รถสวนมา เพราะว่าเขาจะเร่งขึ้นเลย
ฟังเสียงลมพัดเสียงน้ำไหลจากธารน้ำเล็กๆข้างทาง บรรยากาศสงบจนอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้เลยค่ะ บ้านห้วยโทนไม่ได้มีแค่ความสวยงามของธรรมชาติ แต่ยังมีเสน่ห์ของผู้คนวิถีชีวิตแบบพอเพียง ที่สะท้อนความเรียบง่ายและความอบอุ่นจากใจ
ทำอาชีพอะไรคะ
ทำไร่ครับ
อ๋อทำไร่แล้วเห็นเหมือนเห็นเขาปลูกกาแฟด้วยนะ
ครับกาแฟครับปลูกครับ
อ๋อปลูกกาแฟแล้วก็สีกาแฟแล้วก็ไปที่ไหน
ไปที่ โรงก็ขายครับไปขาย
อ๋อก็คือเหมือนเขารับซื้อใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะ
ครับ เขาไปส่งให้ถ้าเขาสั่งเขาก็ส่งให้
อือันนี้ก็คือเขาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ก่อฟืนครับ
อ๋อเก็บเอาไว้ก่อฟืนก็คือไปตัดมาจากบนเขาแถวนี้ใช่ไหม
ครับที่
โอ้โอ้โอ้ย ตอนนี้คือมันนั่งไม่ได้นะมันปวดตูด ก็เลยได้ยืน ป้าไม่กล้ามา จุดนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะ ฟรีไปแล้วนะตอนนี้ ดินไง โอ้ โอ้ ตอนนี้ตัวฉันช้ำไปหมดแล้ว ตอนนี้ถึง ตรงนี้เขาน่าจะทำจุดชมวิวนี่ โอ้โอ้ ตอนนี้คือช้ำไปหมดตัวแล้ว โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดสูงสุดบ้านห้วยโทนนะคะ คือระหว่างทาง สวยจริง
และตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายที่รถจะสามารถพาเรามาได้แล้วนะคะ ที่นี่คือจุดชมวิวบ้านห้วยโทนมองออกไปจะเห็นวิวภูเขาที่ซ้อนกันหลายชั้น ลมเย็นๆพัดตลอดเวลา บรรยากาศเงียบสงบจนได้ยินเสียงธรรมชาติชัดมากค่ะ
ถ้าใครมาเที่ยวห้วยโทนนะคะ ถ้ามาถึงสปันก็ขึ้นมาที่ห้วยโทน สวยมาก สวยจริงๆ แต่ก็คือทางโหด ก็คือเหมารถมาจะดีกว่า พี่ชื่อก๊อฟนะคะ ขับรถดีมาก บริการดีมาก จอดให้เราเที่ยว เที่ยวกี่จุดนะพี่
มี4จุดครับ
4 จุด
มี4จุดเที่ยวแวะเที่ยวครับ จุดแรกก็จะเป็นจุดเคมโฟ จุดที่2ก็จะเป็นจุดชมทะเลหมอกตอนเช้า จุดที่3ก็นาขั้นบันไดแล้วก็จุดนี้คือจุดที่4จุดสูงสุดของหมู่บ้านห้วยโทนครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไป
เท่าไหร่
นี่คือชายแดนประเทศเรานะคะ แต่ไม่ได้มีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลาวไม่ต้องมีปัญหาครับลาว
ก็คือเป็นพื้นที่ภูเขาเฉยๆบ้านห้วยโกน
เหนือมากลาวหนึ่ง สบายสบาย
ด่านชายแดน ป่ะ เราจะกลับกันแล้วนะคะตอนนี้
เดี๋ยวไปแวะอีกจุดหนึ่งครับ
อ๋อ เหลือแวะอีกจุดหนึ่งยังไม่หมดนะ
ครับ จุดที่รถ KM4 ข้างล่างเลยครับ
ถ่ายทำในหมู่บ้าน
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกับรถคันนี้นะ เราไม่ได้ไปกินกาแฟนะ เรากินไปแล้วแก้วนึง เราจะขอแอบถ่ายรูปกับรถก่อน
และจุดสุดท้ายของทริปนี้ก็คือจุดแรกที่เราจะแวะกันค่ะ KM4 Camp ที่นี่เป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตเลยนะคะ โดยเฉพาะกับรถสุดเท่คันนี้ที่จะทำให้เราได้รูปมาฟรี ใครที่มาเที่ยวเส้นนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดมุมนี้เด็ดขาดค่ะ ถ้าใครได้มาเที่ยวสปัน อย่าลืมต่อเวลาอีกนิดและแวะขึ้นมาที่บ้านห้วยโทน แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอาจอยู่แค่ปลายทางที่เรียกว่า ธรรมชาติเท่านั้นเอง